สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้ Gmail ของเราแจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะครับผม เพื่อที่มันจะได้ส่งข้อมูลที่มีอยู่ใน Gmail นั้นเข้า Line ของเราหรือว่า Line กลุ่ม Line กลุ่มบริษัท Line อะไรก็แล้วแต่ความต้องการนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเค ผมก็จะใช้เครื่องมือเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำไว้หลายๆคลิปแล้ว เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เรา create a new scenario เหมือนเดิมนะครับ ทางขวาบน แล้วก็ search หาคำว่า Gmail เพราะว่าเราจะใช้ Gmail นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกครับ What's email ส่วน connection นะครับ ก็เชื่อมต่อกับ Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะใช้อันไหน โฟลเดอร์นี้ก็จะเลือก ผมจะเลือก Inbox นะครับ ก็คือกล่องข้อความของผม Filter Type ผมก็จะเลือก Simple นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีอีเมลทั้งหมด อีเมลที่อ่านแล้ว หรือว่าอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ผมเอาอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ผมจะให้มันแสดงเฉพาะอีเมลที่ยังไม่ได้อ่าน อันนี้ก็คือเมื่อมันดึงอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านมาแสดงให้เราเห็นในไลน์แล้วว่าจะทำเครื่องหมายนั้นเป็น จะทำข้อความนั้นเป็นเครื่องหมายว่าอ่านแล้ว ใช่หรือไม่ ตอบว่าใช่ครับ ผมกำหนดไว้แค่1พอครับ อันนี้ก็คือจะให้มันสตาร์ทตอนไหน ผมเอา all email แล้วกัน <coughs> เราก็จบไปในส่วนของ Gmail แล้วนะครับ แล้วก็กดบวกครับ ไป search หาคำว่า Line เลื่อนลงมาครับนี่ครับ Line คลิกไปเลยครับ แล้วก็ให้เลื่อนหาคำว่า send a notification นะครับ ก็คือ Line Notify ของเรา คลิกเลยครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Line Notify ของเรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็กด add ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด continue แล้วก็ทำตามขั้นตอนมันไปนะครับผม ของผมมีแล้วผมก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับ Message นี่ก็คือจะให้มันตอบกลับมาในลักษณะไหนนะครับ ผมจะเอาวันที่ date แล้วก็ text content Email address ผู้ส่งด้วย เดี๋ยวเราลองแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามันส่งกลับมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับแต่ง หน้าตาของการตอบกลับ ว่าเรา ต้องการแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะชัดเจนในการส่งข้อความหาเราเดี๋ยวเราทดสอบก่อนครับ กดโอเคครับ กด save เดี๋ยวผมล็อกอินไลน์สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะส่งข้อความหา Gmail นะครับ ทดสอบ ถึง Gmail ของผม ทดสอบเป็นสมัครงาน มีตำแหน่งงานว่างไหมครับ กดส่งไปครับ ไปแล้วแล้วก็กดรัน ทำงาน จากนี้ไปนะครับ ที่ผมเลือกเมื่อสักครู่นี้ all email all email ก็คือทั้งหมด error นะครับ error อะไรเรามาดู API ผม ผิดอัน ลองใหม่ครับ เดี๋ยวเราส่งใหม่ก่อน สมัครงาน <coughs> มีตำแหน่งงานว่างไหม All email สิครับ โอเค มันก็จะส่งมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ วันที่แล้วก็ข้อความนะครับ มีตำแหน่งงานว่างไหม แล้วก็อีเมลของผู้ส่ง ทีนี้เราก็มาปรับแต่ง ข้อความของเรานะครับ ในการตอบกลับ วันที่ แล้วก็เว้นบรรทัดครับ new line ผู้ส่ง เว้นบรรทัดครับ หัวข้อ subject ครับ สมัครงาน เนื้อหา โอเค ผมจะกำหนดฟอร์มตามนี้นะครับ กดเซฟครับ เดี๋ยวลองส่งใหม่ สมัครเรียน เปิดรับสมัครวันไหนครับ ส่งไปแล้วก็กดรันลองดูครับ ในส่วนนี้ต้องเป็น all email นะครับ ก็คือให้มันไปค้นหาอีเมลทั้งหมดที่ยังไม่ได้อ่าน เพื่อที่จะแจ้งเตือนมาหาเรานะครับ เห็นไหมครับ <coughs> มันก็จะโชว์วันที่เวลาแล้วก็ผู้ส่ง หัวข้อสมัครเรียน เนื้อหา เปิดรับสมัคร วันไหนครับ ตามฟอร์มที่เรากำหนดไว้ ในส่วนที่2นะครับ แค่นี้เราก็ได้การแจ้งเตือน Gmail ผ่าน Line Notify แบบง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเนบรูปภาพของ User ที่เขาส่งอีเมลมาหาเราให้มันเข้าไปใน Line เพื่อแจ้งเตือนเราด้วย ก็ให้ทำในส่วนนี้เพิ่มนะครับผม คลิกเข้าไปใน Line นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ Upload Image นะครับ ให้เลือก By File Data นะครับ คลิกไปครับ ดูในส่วนของ File Name ตรงนี้นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลยครับ แล้วก็ File Name ครับ คลิก จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์นามสกุลครับ .jpg แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Data ก็คลิกครับ แล้วก็ Data ตรงนี้นะครับ คลิกไป กดตกลงครับ ก็จะใช้ในกรณีความต้องแล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ก็จะใช้ในกรณีที่แบบ ส่งเรซูเม่สมัครงานหรือว่า สลิปการโอนเงินหลักฐานที่เป็นรูปภาพต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งอีเมลที่เป็นรูปภาพไปก่อน สมัครงาน รูปนี้ สมมุติว่าเป็นเรซูเม่แล้วกันนะครับ กดส่งไปเลยครับ แล้วก็ ลองกดรันครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนื้อหาข้อความ ที่มีรูปภาพแนบมาด้วยนะครับผม เป็นรีซูเม่ที่ผมส่งไปเมื่อสักครู่นี้ แค่นี้เราก็ได้ไลน์แจ้งเตือน Gmail ที่สามารถเนบรูปภาพหรือว่าหลักฐาน สำคัญที่เป็นไฟล์รูปภาพได้อย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับ โอเค ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ